ทุกครั้งที่ฉันได้ออกเดินทาง ฉันจะคาดเดาไว้ล่วงหน้าเสมอว่าการเดินทางในข้างหน้ามันเป็นเรื่องราวของอนาคต เราไม่รู้ว่าเราจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างในระหว่างการเดินทาง อาจจะพบเจอกับอุปสรรคมากมาย หรืออาจจะไม่เจออุปสรรคเลย ก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ทุกครั้งที่เราออกเดินทาง เราจะมีความสุขกับมันมาก เราดีใจที่ออกเดินทาง มันเป็นเหมือนประสบการณ์ชีวิตของเราในการเดินทาง ทุกๆครั้งของการเดินทางนั่นเองค่ะ การเดินทางคือการเรียนรู้ การเรียนรู้คือความเข้าใจ ความเข้าใจคือความมั่นใจ ชีวิตคือการเดินทางในขณะที่เรายังมีลมหายใจ เราอาจจะพบกับสิ่งที่ดีและไม่ดี รักและผิดหวัง เลือกเอาว่าเราจะจดจำสิ่งไหนที่ทำให้เรามีความสุข ฉันเดินทางคนเดียวมาตลอด แม้คนที่จะร่วมเดินทางไปกับฉัน ตลอดเส้นทาง แต่ฉันก็เลือกที่จะเดินทางคนเดียว คิดว่ามันดีกว่า เปลี่ยวหน่อย เหงาหน่อย แต่ไม่เป็นอุปสรรคของฉัน เพราะเดินคนเดียวมาตลอด จนวันหนึ่งฉันมีผู้ร่วมเดินทางไปกับฉัน ระหว่างการเดินทางเราพบเจออะไรมากมายระหว่างสองเส้นทาง ถึงแม้ว่าระหว่างทางมันจะมีหลุมมีแอ่ง เราก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี เราร่วมเดินทางกันมานานพอสมควร จนวันหนึ่งเราต้องแยกทางกัน เราเจอทางแยกตรงหน้า มีเส้นทางใหม่ให้เราเดิน เราสองคนต้องเลือกเส้นทางเพื่อจะเดิน แต่แล้วเขาก็ไม่เลือกที่จะเดินทางเส้นเดียวกันกับเรา ฉันต้องเริ่มเดินทางคนเดียวอีกครั้ง ในช่วงของการเดินทางทุกครั้งที่เราออกเดินทาง เราจะรู้สึกว่าอย่างน้อยตามเส้นทางที่เราออกเดินทาง ยังมีธรรมชาติที่คอยโอบกอดเรา ยังมีผู้คนสองฝั่งข้างทาง ยังมีเสียงนกเสียงไม้ต่างๆที่เราสัมผัสได้ เมื่อเรามองไปข้างหน้าเราจะเห็นความสุขที่เราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าความสุขข้างหน้านั้นมันจะเป็นอย่างไร การเดินทางทุกครั้งอาจจะทำให้เรามีเจออุปสรรคมากมายในการเดินทาง แต่เราก็ไม่เคยหวั่น เพราะว่าเราได้ออกเดินทางแล้ว จงเดินทางให้มีความสุข ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราอาจจะไม่พบเจอกับความสุข แต่อย่างน้อยเราก็ได้ออกเดินทาง การเดินทางคนเดียวไม่ใช่อุปสรรคของการเดินทาง เพราะอย่างน้อยเรามีความสุขในการเดินทางทุกครั้ง อย่าไปเลือกอะไรให้มากมาย จงเดินทางแล้วจะมีความสุขในวันข้างหน้าต่อไป